สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะครับสถานการณ์ของ SET นั้นก็ยังคงบวกขึ้นไป ก็อยู่ที่ 1,634.40 จุดนะครับ บวกไป 10.83
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
ก็เป็นแนวโน้มจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นราคาหุ้นรายตัวก็ยังคงมีโอกาสขึ้นไปนะครับ แตกต่างกับราคา อันนี้จะเป็น real time นะครับ จะเห็นว่า WTI กับ Brent Spot นั้นก็ลบลงมานะครับ แต่ว่าราคาน้ำมันของไทยนั้นก็เพิ่งขึ้นไป เป็นสถานการณ์ที่ผกผันนะครับ ผันผวนนะครับ ราคาค่าเงินบาทนะครับอยู่ที่ 37 จุดต่อดอลลาร์นะครับ เราอัปเดตสถานการณ์ทั่วไปครับ ราคาทองเมื่อเช้าก็เข้าใจว่าลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาทองก็อยู่ที่ 1,668.39 ออนต่อดอลลาร์ เราจะไปดูวิธีการสแกนหุ้นของเราไปที่ My Scanner นะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อที่เราตั้งเอาไว้นะครับ กดเข้าไปมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าเราตั้งค่ายังไงนะครับ ก็คือสแกนในตลาด SET กับตลาด MAI นะครับ แล้วก็เอาราคาตั้งแต่ 0.1 ขึ้นมาถึง 1 บาทนะครับ แล้วก็มีvolume ตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 billion นะครับ แล้วก็ ด้าน price เราใช้ book value นะครับ ต้องมี การ close น้อยกว่า book value เราก็ตั้งเป็นให้เขาเรียงจากราคานะครับ มากลงมาหาน้อย กด save แล้วกด run screen นะครับ ก็จะได้หุ้นเหล่านี้มา ซึ่งหุ้นเหล่านี้นั้นก็เป็นจังหวะให้ช้อนซื้อตั้งแต่ราคาน้อยๆถึง ทำกำไรนะครับ เราก็จะค่อยๆเข้าไปดูกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัว all นะครับใส่ indicator ที่เราใช้ประจำในการพยากรณ์ก็คือ Bollinger Band แล้วก็ใส่ Linear Regression แล้วก็ใส่ MACD แล้วก็ใส่ Moving Average เอาขออภัยนะครับ Moving Average เราต้องลงกรอบใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ เพราะว่าเขาจะได้อยู่ในกรอบเดียวกัน แล้วก็ ใส่ 200 นะครับ 200 แทน 5 5 5 วันนะครับทีก็จะเป็น 5 วัน เราก็จะอัปเดตเข้าไปนะครับทำไมเราถึงต้องใส่ตัว moving average 200 วันนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจังหวะแรงต้านทานสูงสุดเขาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเขาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ที่ราคาสูงสุด แล้วก็มีโอกาส sideway ขึ้นไปเพื่อไปชนที่200วันนะครับ ก็จะย่อตัวก่อนที่จะสะสมพลังแล้วพุ่งขึ้นไปอีกทีนะครับ เราดูแนวโน้มของ time frame day เราดู time frame week เพื่อยืนยันนะครับ ในแรงที่ในที่เราสันนิษฐานนั้น จะมีโอกาสถูกต้องหรือเปล่า ก็ดูตัว time frame week นะครับ time frame week ก็บอกว่าตอนนี้ราคานั้นอยู่บริเวณด้านล่างของ linear regression จังหวะถัดไปก็คือเขาจะค่อยๆ sideway นะครับขึ้นไปที่ด้านบน ระหว่างนี้มันจะมีเส้น200วันใน time frame day อยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะต้องขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อจะกลับไปที่ราคา 0.98 นะครับสำหรับตัว all นะครับ ตัว ALL นี้ก็ดูจากแนวโน้มมันยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ราคาก็จะคือตอนนี้มันอยู่ที่ต่ำสุดเรียบร้อย มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่า ใน pattern ของราคาของเรานั้นนะครับ pattern ราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับ sideway down ลงมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่สูงเขาก็จะ sideway ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นแบบนี้แบบ infinity ไปทางขวามือ เพราะฉะนั้นจากที่เราเห็นนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ เมื่อเขาขึ้นไปสูงสุดเขาก็จะค่อยๆ ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆ ขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะนี้คือจังหวะที่เราจะเข้าตั้งแต่ปัจจุบันนี้นะครับ คือ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านจะเข้าเก็งกำไรก็คือจะเก็งกำไรช่วง จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือมันจะไม่ใช่ เราไม่จำเป็นจะต้อง ลงทุนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราลงทุนในจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ ก็คือเมื่อเขาลงต่ำเขาก็ต้องขึ้นสูงนะครับ จะเป็นแนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ใน time frame day ก็บอกว่า มันก็ยังเป็นจังหวะที่จากต่ำขึ้นไปสูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น จากตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าที่ ราคาที่เขาอยู่ตอนนี้ก็คือราคา 0.7 นะครับ เราต้องกัดฟันทนถือให้ราคาไหลขึ้นไปที่ 0.84 ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องกำไรที่เราจะได้นะครับกำไรที่เราคาดว่าเราจะได้นะครับ ก็คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นกำไรนะครับ นี่ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูดีๆนะครับ ขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับว่าเรา เป็น channel ที่ไม่ได้มาเชิญชวน หรือว่าเขาเรียกอะไรนะให้เป็นไม่ให้มีหุ้นใดเป็นสปอนเซอร์นะครับ เราไม่ได้มาชักชวนให้ท่านลงทุน ในสิ่งที่เรานำหุ้นแต่ละตัวนั้นมาอ่านให้ท่านได้เห็นจังหวะการเดินทางของราคานะครับ แต่เราต้องการที่จะทำให้ท่านเห็นว่าในการเดินทางของราคานั้นมีความเป็นไปได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งนักลงทุนท่านต้องใช้สติในการ ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณโปรแกรม Aspenmobile ที่ เป็นตัว ที่นำเสนอนะครับ ราคาหุ้นต่างๆ ก็ออกมาให้เราเห็น แล้วก็มีเครื่องมือให้เราดูนะครับ ตัวนี้จังหวะของเขาก็คือเราดูตรง MACD ก็จะเห็นว่าจังหวะนั้น MACD ก็กำลังค่อยๆชี้ขึ้นนะครับ volume ยังไม่มีนะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปตาม MACD ขึ้นไป เราก็เก็งกำไรได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็น เป็นแนวโน้มแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับตัว CGD นะครับ CGD ก็ลักษณะตอนนี้ก็คือยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับยืนเหนือเส้น2ร้อยวันแล้วก็น่าจะมีโอกาสอยู่ติด ด้านบนของ linear regression นะครับเมื่ออยู่บริเวณนี้นะครับถ้ายังคงถือต่อไปหมายว่าถ้ายังคงรักษาแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกคนนะครับตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับถึง linear regression สูงสุดนะครับอย่าลืมนะครับว่ากรอบ linear regression นะครับราคานะครับขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็คือตัวนี้ต่ำสุดถัดไปก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับเราก็เก็งกำไรในจังหวะที่เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะขึ้นไปสูงสุดท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับอันนี้เป็น time frame week และนี่เป็น time frame day ครับจังหวะของ time frame day ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นมาสูงสุดของ linear regression ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาแต่นะครับเมื่อเขามาชนเส้น2ร้อยวันเขาจะ sideway กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเราจะมารอรับหรือว่าเข้าทำกำไรที่บริเวณเส้น2ร้อยวันก็คือ 0.46 นะครับก็เข้าแนวรับก็คือเข้าที่ 0.46 แล้วก็เป็น จังหวะให้ทำกำไรขึ้นไปที่ แนวต้านสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.49 หรือ 0.50 นะครับของ linear regression แล้วตัว CGD เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เหมาะสมที่ท่านตะเตรียมเก็งกำไรก็คือ อันนี้ก็คือเราจะรอรับที่ เส้น2ร้อยวันนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ราคามันจะต้อง sideway down ลงมาชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปครับอันนี้ก็เราก็รอดูนะครับว่าตัว CGD นั้นจะเป็นเช่น อย่างที่เราได้แนะนำให้ท่านหรือเปล่านะครับมันก็ควรจะรอรับที่ 0.45 ถัดมานะครับตัว UPA นะครับ UPA นี่ก็เป็นจังหวะ sideway down ถ้าในดูใน time frame day นะครับ จังหวะของเขาวันนี้นะครับมี แรงซื้อนะครับ มี volume แล้วก็มี MACD นั้นเข้าใจว่าอยู่ในจังหวะเส้น Signal พอดีนะครับ มี volume ซื้อขายแล้วก็ แท่งเทียนก็เป็นแท่งเทียนหนานะครับ หมายความว่าเป็นแท่งเทียน แบบนี้ก็คือเป็นสีเขียวนะครับ ถือว่า มีพลังแล้วก็กำลังสะสมพลัง แล้วก็ราคาก็ ดีดขึ้นมาจาก 0.23 ขึ้นมา 0.24 แล้วก็ บวกขึ้นไป 0.25 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้บวกขึ้นมา 0.02 นะครับ ถือว่ามาขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะมีโอกาสเป็นยังไงครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ มีแรงบวกขึ้นมา เพราะว่าถ้าดูจาก การรายงานของ F45 นะครับ F45 ก็คือผลการดำเนินงานของ UPA นะครับ ก็มีกำไรนะครับ ก็มีกำไรกว่า 200 ล้านนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราดู time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น จะค่อยๆนะครับพุ่งขึ้นมาชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ถ้าสามารถทะลุเส้น2ร้อยวันได้นะครับ ก็ทะลุขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดไม่สามารถทะลุได้ก็จะย่อตัวลงมา ก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสำคัญคือเส้น200วันนี้นะจะต้องผ่าทะลุให้ได้นะครับ ทุกคน ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเขาจะอันดับแรกก็คือทะลุขึ้น Bollinger Band นะครับ อันดับ 2 ก็คือต้องมาทะลุเส้น200วัน ก็สมควรที่จะทะลุให้ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บิตคอยก็กำลังมาแล้วก็ราคาก็ร่วงลงมานะครับสำหรับบิตคอยเพราะว่าตัว UPA นี่ก็เป็นบริษัท Mining นะครับก็เป็นเหมืองนะครับเหมืองผลิตขุดนะครับขุดบิตคอยนะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ กำลังขุดอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณ 7-8 พันเครื่อง ก็จะได้บิตคอยมาเยอะนะครับก็จะทำให้บริษัทนั้นได้กำไรก็ถือว่า เป็นบริษัท Mining นะครับเมื่อ Mining เข้ามาได้กำไรนะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจาก Time Frame Day ตอนนี้ก็คือเขา Sideway down ใช่ไหมครับแต่ถ้าดู Time Frame Week เขาก็เป็นจังหวะให้ทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ คือเขาจะไม่พุ่งขึ้นไปทีเดียวนะครับเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ยืนเหนือ linear regression แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เปลี่ยนแกนของ linear regression ให้เป็น sideway up ตาม time frame week นะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับราคาก็จะให้กำไรกับทุกคนนะครับหมายความว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปเขาก็จะค่อยๆ sideway เพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะกลับไปที่ ดู time frame day ให้ time frame week ก่อนนะครับว่าจังหวะโอกาสราคาก็จะค่อยๆทะยานพุ่งกลับขึ้นไปที่ 0.5 0.65 ก็ได้นะครับ หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆทะยานกลับขึ้นไปที่ราคาเดิมที่เขาเคยขึ้นมาแล้วบริเวณนี้นะครับเขาก็จะมาขึ้นอยู่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะนั้นถ้าตอนนี้ท่านเข้าเก็งกำไรบริเวณนี้อยู่ที่ 0.25 นี่นะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ทะลุเส้น200วันขึ้นไปนะครับ จากดูแนวโน้มตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคา SET อยู่ที่ 1,630 ใช่ไหมครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้มันเซ็ตก็ต้องอยู่ประมาณ 1,800 นะครับสำคัญว่า เซ็ตต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไป มีราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นแล้วก็ราคาของตัว UPA ก็จะมีโอกาสกระหน่ำหรือว่าคอยตามขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับกับราคาเซ็ตนะครับ ถ้าเซ็ตร่วงตัว UPA ก็จะมีโอกาสร่วงลงมา เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะมี ส่วนจากเซ็ตอันนี้คือตัว UPA นะครับ เราบอกแล้วว่าราคาของ UPA มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ 0.60 หรือ 0.59 ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.24 นะครับสำหรับตัว UPA นะครับก็เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็คือเขาจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ราคาก็ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ราคาถึงจะค่อยๆดีดกลับขึ้นมา แล้วก็เซตจะต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเซตก็ต้องไป 1,700 1,800นะครับ ก็ทำให้ราคาของ ราคาหุ้นก็จะเพิ่มตามขึ้นไปนะครับพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัว Grant นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นจังหวะ Sideway up ถือว่าเป็นหุ้นเหมาะสมที่ควรจะเก็บเข้าไว้ใน Favorite นะครับ จากจังหวะนี้คือเขาอยู่บริเวณตรงเส้น200วันนะครับสำคัญคือเส้น200วันเนี่ยสำคัญนะครับ คือมันเป็นเส้นทั้งแรงต้าน แล้วก็เป็นเส้นทั้งผลักดันราคาให้พุ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ราคามันกำลังจะทำท่าที่จะกำลังตัดสินใจที่จะพุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันสามารถเลยกึ่งกลาง Bollinger Band พุ่งขึ้นไปได้นะครับ มันก็จะ คือมันเลยอยู่เหนือ Bollinger Band อยู่แล้ว แต่ว่ามันกำลังเจอแรงต้านจากเส้น200วันนะครับ ถ้าสามารถพุ่งผ่านไปได้นะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่ linear regression ด้านบน ก็จะให้กำไรไปที่ 0.25 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาของตัว Grant อยู่ที่ 0.23 แล้วก็มีจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ time frame day นะครับ อันนี้คือ time frame day นะครับ แต่ถ้าเราดูเพื่อเป็นการต่อเนื่องเราต้องดูที่ time frame week นะครับ time frame week ก็เห็นว่าจังหวะนั้นมัน sideway down ลงมานะครับ คือจังหวะของ linear regression นะครับ sideway down แต่ว่าในจังหวะของ time frame day ก็กำลังจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ราคายิ่งของ week ถัดไปนะครับ ดูแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนที่มีแนวโน้มยาวอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าเขากำลังตัดสินใจ doji คือจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ถ้าเป็น doji แบบนี้นะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นต่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น doji หัวคว่ำลงมานะครับ ราคาก็จะไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มของในอาทิตย์ถัดไปก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 0.25 ได้นะครับ 0.25 นะครับ แล้วพอหลังจากที่ไปที่ 0.25 เสร็จราคาต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป อันนี้ของ time frame day time frame week นะครับ ส่วน time frame day นั้นก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ถ้า time frame day นั้นเปลี่ยนหน้าตาคือให้ sideway up ขึ้นไป time frame week ก็จะค่อยๆกลับ แกนแล้วก็เปลี่ยนหน้าตาตามนะครับ ตอนนี้ก็คือราคานั้นยืนเหนือเส้น200วันนะครับ ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาที่ 0.25 ได้นะครับ เมื่อขึ้นมาที่ 0.25 ก็ได้กำไรกัน อันนี้ถ้าตัว GRAND นี้เป็นหุ้นขนาดเล็ก แล้วก็ถ้าเราลงทุนประมาณสัก 20,000 ใช่ไหมครับ 20,000 บาท เราก็จะได้ มันเปลี่ยนไป 0.03 03 สตางค์นะครับ ก็จะได้คืนกลับมาประมาณสักเกือบหมื่นบาทนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ราคาคือลงทุนน้อยก็ได้กำไรกลับมามากนะครับสำหรับตัว GRAND เพราะว่าแต่ประเด็นก็คือเขาจะต้องมี volume คอยกั้นท่ากันทางอยู่เยอะแยะนะครับอันนี้เราก็อธิบายให้ท่านเข้าใจประมาณนี้นะครับโดย time frame day นี้ก็ถ้าดู MACD ก็อยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่ว่า volume มันคงไม่มีเพราะว่าเขายังไม่มีใครรับรู้นะครับยังตลาดยังไม่รับรู้เพราะว่า มี volume เข้ามาเล็กน้อยระดับแสนแสนเดียวนะครับแล้วก็ดูแท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างตัวนี้ดีๆนะครับ ในจังหวะถัดไปก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปเข้าใจว่าตัว GRAND นี้จะมีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไป ในเร็วๆวันนี้นะครับให้จับตามองอย่างดีนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านจะลงทุนหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวท่านเองหรือท่านจะเข้าทันจังหวะที่มันก่อนมันจะพุ่งหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงในทุกความเสี่ยงก็จะมีผลตอบแทนนะครับจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ต้นทุนของทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็นำหุ้นที่พอจะมี จังหวะในการเข้าทำกำไร มาให้ท่านได้ค่อยๆฝึกทำกำไรกันไปยังไงก็ถ้าเกิดท่านชอบก็แชร์กดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับเพื่อจะได้รับทราบในการที่เราจะได้ปล่อยคลิปให้ท่านได้รับชมกันนะครับเราก็ดูไปแล้วก็คิดไปนะครับหลายหลายสิ่งหลายอย่างบางท่านก็ดูไปก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าใจก็ต้องคิดไปนะครับคือ จากลักษณะที่เราเอามาแล้วก็อธิบายให้ท่านเข้าใจว่าหนึ่งเราต้องดูจากตรงไหนมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะต้องทำความเข้าใจเมื่อเรารู้จากเครื่องมือแล้วเราต้องรู้จาก time frame นะครับ time frame เราต้องดูตัวไหนถ้าเราจะเข้าในช่วงจังหวะใกล้ๆเราต้อง ลดลงไปที่30นาทีเพื่อดูจังหวะการขึ้นการลงของราคาก็คือจะถ้าตรงนี้ก็คือว่าเขาลงมาต่ำเรียบร้อยนะครับต่ำก็อยู่ที่ linear regression ด้านล่างนะครับจังหวะถัดไปเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นจังหวะให้เราได้ ทำกำไรนะครับคือถ้าเกิดเราเข้าที่ 0.23 ตรงนี้นะครับเข้าที่ 0.23 ตรงนี้ เราก็กัดฟันทนถือไปทำกำไรที่ 0.25 นะครับในช่วงภาคบ่ายของวันนี้อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับคือทุก time frame นั้นมีความหมายนะครับพอ 30 นาทีเสร็จ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็จะเป็นจังหวะ ถัดออกมานะครับก็จะให้เห็นว่าราคานั้นก็จะมีการค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับสำหรับ time frame day นะครับก็อยากจะให้ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับว่าจะต้องทำกำไรจาก การดู time frame ยังไงนะครับการดูใช้ indicator แบบไหน ใช้ยังไงแล้วดูแนวโน้มของราคาหุ้นเป็นแบบอย่างไหนยังไงนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับพอรู้สึกรู้ลึกรู้ซึ้ง แล้วเราค่อยลงทุนนะครับท่านต้องใช้สติในการ รับรู้นะครับเราก็ พิจารณาดีๆนะครับเราจะได้ทำกำไรกันได้กันทุกคนนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับก็อยากจะฝากช anel นี้เอาไว้ให้ท่านได้กลับมาดูเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับเพื่อกำไรให้ได้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับยังไงก็กราบขอบคุณสำหรับสมาชิก ที่ได้กรุณาสมัครสมาชิกโอนเงินบริจาคเข้ามานะครับก็ตัวนี้ก็ค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ50 บาทนะครับ55 บาทนะก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับถือว่ากำลังดีสำหรับการทำคลิปนะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่กรุณาไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ